สิเอาที่ยังมื้อนี้
ฮะ เอาที่หนึ่งเลยเนาะ
จากห้องหมายเลข2อยู่ไส
กำลังสิมาพี่น้องยัง
ว่าซั่นเนาะ กาถือว่าอาศัย ปัจจัยสุดหาคงไว้หา
สิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกไก่เนาะซึ่งทิพย์ก็หาก็เห็นว่า สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็สิเอาบรรยากาศการเตรียมงานของมื้อวันอาทิตย์เนาะก็คืองานฮ้องเพลงเนาะพี่น้องหรือว่าประกวดฮ้องเพลงเนาะซึ่งก็จัดขึ้นก็ตามแฟนคลับเนาะอานา พี่ยุทธนาเนาะแล้วก็แฟนคลับคนอื่นที่แบบอยากให้จัดฮ้องเพลงเนาะก็เลยว่ามาจัดฮ้องเพลงที่แรกก็บ่ได้ว่าสิประกวดฮ้องเพลงก็เลย จะร่วมกันไปกันมาก็เลยว่าจัดประกวดฮ้องเพลงให้ สามัคคีกันเนาะพี่น้องแล้วก็สร้างความม่วนซื่นให้แฟนคลับเนาะก็เลยแบบจัดขึ้นเนาะแล้วก็มื้อนั้นก็ได้บันทึกภาพไว้ก่อนการไลฟ์สดเนาะก็เลยว่าจะเอามาฝากพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นคลิป1วันเนาะในมื้อนั้นเนาะพี่น้องฉะนั้นก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกัน
สาวผู้ไทยคนนี้หัวใจเหลือเกิน เมื่อเห็นอายถึกมันแฟนอายเดินห่างลา ไปควงผู้บ่าวมาใส่หน้าใส่ตา
เอาไว้นี่ซื่อๆนะเอาเขากันมาหล่น
เขาหลบหลีนี่หน้าไปเบิ่งตา เศรษฐี ผ่านมานั้นพอจอมควันหวานชื่น แต่เดี๋ยวนี้คมคืนคมหวานคมชื่นบ่มี น้องเห็นอายสาวน้องก็สาวหน้าคนดี สาวผู้ไทย คนนี้ฮักภักดีกับหนุ่มผู้ไทย เป็นพี่เลอเป็นพี่เลอ เป็นพี่เลอใจเป็นเพอจึงเจอไงเธอเขาลองลองอายสิตายย้อนก็หาเขาใส่เอ้ยเธอตัดเจอน้ำเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่ สาวผู้ไทยผู้นี้ ยังคอยอายมีเป็นแปลงใส่เอ้ย สาวผู้ไทยจะปัวแพ้ใจ ดอกหนาวความเศร้าโศกโศกาอายอย่าเอามาใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไป น้องฮักจริงจากใจผู้สาวผู้ไทย คนนี้ ยังคอย
เกือบตาย เกือบตายอ่ะ ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องนักห้องไม้เหล็ก3เนาะน้องตายเด้อนักห้องไม้เหล็ก3
เอ้าตะบิดว่าโอ้ยเคยไปบอกพ่อเฒ่าก็ไปบอกพ่อเฒ่าก่อนว่าบ่เฮ็ดก็อยากขอไก่มีพ่อเฒ่ามาแล้วก็เฮ็ด
มาสิ
เออเด้อเด้อ เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้อง อุ้มลูกตามผัว บ่มีเพลงนี้เนาะอุ้มลูกตามผัว
สิเอาที่ยังมื้อนี้
ฮะ เอาที่หนึ่งแล้วเนาะ ลูกก็มาเสียปานนี้ได้นี่ ทางนี้แกทางนี้ คันบ่ได้เงินรางวัลก็สิยืมเงินแล้วบัดนี้
นักของหมายเลข2อยู่ไส
กำลังสิมาพี่น้องยังอัน เพิ่นยังค่าปิดห่านอยู่หน้าเนาะ
บ่ยังข้าเอาลูกกินนมอันนะคะข้าเอาลูก
อีกบ่นานเกินรอเนาะพี่น้องสิได้พบกับนางห้องหมายเลขหยังก็ลืมเลยหมายเลข2เนาะ
ตั้งแต่เช้ามานี่ยังบ่ได้
มีแกงหนึ่ง
2 2 3 4 5 6 7 8 9 0หมดแล้วเนาะมาในเนาะพี่น้องเนาะ
เอาโล โลลูก โล ฮัลโหล
เอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นภาพที่ว่าถ่ายไว้ก่อนไลฟ์สดเนาะในการประกวดร้องเพลงก็ไปเบิ่งกันที่ไลฟ์สดเนาะพี่น้องว่ามื้อที่เฮาจัดร้องเพลงก็พอดีตรงกับมื้อวันอาทิตย์แล้วก็เป็นมื้อบุญพัชรายเนาะพี่น้องซึ่งก็ในมื้อนั้นก็มีการแห่ปราสาทเพิงเนาะแล้วก็ ที่แรกทีมงานว่าแล้วหันแล้วก็สิไปแห่ปราสาทเพิงแล้วก็เบิ่งจุดบั้งไฟเนาะ อันนะแต่ว่าพอดีว่าอันเพิ่นบ่ได้จูดเนาะบั้งไฟมื้อนั้นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้จูดมีแต่ว่าจัดพิธีเอาหินเฮาคองซื่อๆแล้วก็ปราสาทเพิ่นก็บ่ได้ไปเนาะไปบ่ทันก็เลยไปตอนค่ำๆเอาเนาะพี่น้องฉะนั้นก็พาพี่น้องไปเลาะบุญนำกัน
อาศัย ตัดใจสุดหางคงไว้ให้ เป็นสิ่งเอกอ้างสาวเมืองเติมทางคงไทยชุ่มเย็น ยินดี สุขใจบ่เว้น ล่องลอยเฮือดินสายเส น้ำตา เชิญเด้อเชิญมาเยี่ยมยามถามไทย วันเพ็ญเดือนห้าห่วมใจมวลชนมากมายฉลองพระจันลา ชมนกยางขาวก่อนเกี่ยวสาวฟ้อนใส่ลำต่างวาย เที่ยวต้มดงโคต่างไห้ คงพระนาภัยสุขใจดี สุนนาบุรี ที่นี้เมื่อดินแต่งไว้ น้องหลวงสาวทาง ผาแดงนางไอโศกเศร้าโศก น้องแห่งตำนานเป็นเรื่องกล่าวขานมาหลายพันปี ชาวเมืองนิมิตไมตรีพวกพ้องน้องพี่เชิญยื้อแม่จ้า
ว่าซั่นเนาะ กาถือว่ามื้อนี้ก็บ่ได้พ้อกันโดนโดนพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ข้าก็บ่ได้ค่อยเว้าค่อยจากับพี่กับน้อง ก็ถือว่าหลายคลิปหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยมาเว้ามาจามื้อนี้เนาะ และมื้อนี้เป็นถือว่าเป็นมื้อพิเศษว่าซั่นเป็นมื้อที่ผู้ข้าดีอกดีใจว่าซั่นเนาะที่ทั้งนักฮ้อง เอิ้นว่าพี่น้องคือสิฮู้จักกันดีพี่น้องเอ้ยเนาะทางยาไอเวียงอนุไซมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว เนาะกับผู้ข้า มื้อนี้ก็ดีอกดีใจแฮงแฮงผู้ข้าก็ได้เพิ่นมาเยี่ยมยาม มาฮ้องเพลงจักก่อนนะจารย์เด้อเพิ่นว่า อยากให้พี่ให้น้องได้ฟังว่าซั่นเนาะ กับบรรยากาศผลงานเพลง ชนบุรีแดนงามว่าซั่นเนาะเป็นผลงานเพลงที่โด่งดังได้พี่น้องไอ้เพลงนี้ก็ได้เนาะหลายคนหลายคนฮ้องผู้ข้าก็ฮ้องเพลงนี้ครับพี่น้องจื่อได้ เนาะ ทางช่อง YouTube จารย์โป้ตรงต่างเนาะ
ทุกคนตอนนี้ก็พาทุกคนมาหลิ้นบุญวัดพระจันทร์ลายเนาะหรือว่าเป็นวัดใหญ่หรือว่าเป็นวัดชื่อดังของเมืองชนบุรีแต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ได้เฮ็ดใหญ่คือทุกปีเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีโควิดเนาะก็เลยแบบว่าเฮ็ดพอเป็นพิธีเนาะพี่น้องแต่ว่าก็มีแบบคนมาหลิ้นมาเที่ยวอยู่เนาะแล้วก็มื้อนี้ได้ยินว่ามีนักฮ้องอยู่วง <laughs> วงหยังเนาะ ที่โป้งล่างบ่ลงวงอันนั้นนักฮ้องดังในลาวเนาะ วงนี้เดี๋ยวเฮากำลังสิย่างไปเบิ่งเนาะ บ่เคยเห็นเนาะ
อย่าให้เป็นขนำลายเด้อ
เอออยู่นี่บ่ วงนี้กับวงที่โป้งล่างวะ นี่หว่า เอาเมื่อกี้หั่นนะ ช่อง YouTube เนาะช่อง YouTube หั่นนะ อยู่นี่หว่าไม่อยู่ไส เอาเข้าไปแล้วบอก
เห็นอยู่บางนี่นะบาง
คิดว่านะ
เพราะว่ามาบ้านโนนสว่างนี่โอ้ย สิคุยแท้เนาะ เอากะสิบ่ทันว่ากันดอกเนาะ ครูบาพระสงฆ์กาทั้งเจ้าอธิการวัดเป็นกาต้อนรับครับตู้ผู้ใดบ่เพียงบ่พอกาเสนอทั้งกา
แม่เมื่อเราบอก
เอาอันนี้ก็สิได้ อ่านชื่อเสียงเรียงนามเนาะ ผู้มาฝากชื่อฝากเสียงไว้กับพุทธศาสนา ฝากชื่อฝากเสียงไว้กับอนุกรรมการของพวกเรา เนาะ
แทนตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านเป็นเทียมหอยแล้วเนาะทุกคนแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกไก่เนาะซึ่งทิพย์ก็หาก็เห็นว่าเขาเฮ็ดแล้วหลายเติบแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เนาะอันนี้ก็หน่อไม้ไร่เด้นี่ นี่เนาะอันนี้ก็คือโครงสร้างคอกไก่เนาะพี่น้องที่แรกหันว่าที่ว่าให้เอาลวงนี่แต่ว่า ดินมันบ่สม่ำเสมอแล้วเพิ่นว่ามันเฮ็ดยากก็เลยว่าเปลี่ยนมาเอาทางนี้แทนเนาะ ได้อยู่15เมตรว่าซั่น ห้องละ3คูณ3เนาะ1 2 3 4 5 5 3 15 15ห้อง15ห้องก็เอ้ยบ่แม่น15เมตร นี่ แล้วก็น่าจะปิ่นไปทางนี้เนาะ อันนี้ก็ น้องเคยเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้อง น้องเคยกับพอสไตล์ ช่วยกัน เฮ็ดนำกัน กะเบิ่งว่า สีแล้วมือได้เนาะอันนี้ก็เพิ่นเทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแบบว่าเอาตอนประมาณมันแล้วแล้วทิพย์จึงสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> ถ้าแบบอยู่บ้านก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะตอนเฮ็ดคอกไก่แต่ว่า ทิพย์บ่ค่อยได้อยู่เนาะบางเทื่ออาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง นี่ ก็เดี๋ยวมันแล้วมันยังแล้วก็ สิเอาข้าวเอ้ยเอาไก่มา หลังจากแล้วคอกไก่แล้วก็สิเฮ็ดแบบว่า คอกเห็ดเนาะ สิปลูกเห็ดนำ
สาวผู้ไทยคนนี้ห่วงใจเหลือเกินเมื่อเห็นอายถึกมันแฟนอายเดินห่างลา ไปควงผู้บ่าวมาใส่หน้า
เอาไว้นี่ซื่อๆนะเอาเขาไปหมดเลย
ใส่ตาเขาหลบหลีนี่หน้าไปเบิ่งตา เศรษฐี ผ่านมานั้นพอจอมควันหวานชื่นแต่เดี๋ยวนี้คมคืนความหวานคมชื่นบ่มี น้องเห็นอายสาวน้องก็สาวหน้าคนดีสาวผู้ไทยคนนี้ฮักภักดีกับหนุ่มผู้ไทย เป็นพี่เลอเป็นพี่เลอ เป็นพี่เลอใจเป็นเพอจึงเจอไงเธอเขาลองลองอายสิตายย้อนก็หาเขาใจเอ่ยเธอตัดเจอน้ำเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่สาวผู้ไทยผู้นี้ยังคอยอายไม่เป็นแปลงใจเอ่ย สาวผู้ไทยจะกลัวแพ้ใจ ดอกหนาวความเศร้าโศกโศกาอายอย่าเอามาใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไปน้องฮักจริงจากใจผู้สาวผู้ไทยคนนี้ ยังคอย
แพนด้า แพนด้า
กานี่ก็คือทั้งหมด1มื้อในมื้อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องก็คือเป็น Vlog 1วันเนาะกาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย